สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องอ้อนนะคะ ฝนแรกแบบนี้ได้รถเก๋งรุ่นยอดนิยมนะคะ ออปชั่นครบๆต้อนรับหน้าฝนนี้ต้องเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ HONDA JAZZ นะคะ 1.5 SV เกียร์ออโต้ใครที่กำลังหารถเก๋งเอาไว้ใช้งานหรือว่า อยากจะได้รถเอามาใช้เนี่ยเป็นรถคันแรกอย่างเงี้ยนะคะ รุ่นนี้คันนี้วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เฉพาะใน รีวิวนี้เท่านั้นและต้องซื้อกับน้องอ้อนเท่านั้นนะลูกค้าขานะคันนี้บอกได้เลยว่าวันนี้อ้อนแอนจัดโปรโมชั่นให้คุ้มๆเลยรถสวยมากวิ่งมาเพียงแค่ 50,000 กิโลเท่านั้นเอง เดี๋ยวพาไปชมรอบคันก่อนจะมาแจ้งโปรโมชั่นนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวให้ตากล้องน้องโอเราแพนรอบคันให้ดูกันเลยนะคะบอกเลยว่ารถเดิมๆผิวพรรณสวยๆนะคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันที่เป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากเลยนะใครที่ชอบในส่วนของตัวรถเก๋งแฮชแบ็ก5ประตู ราคางบเบาๆสบายกระเป๋าและได้รุ่นยอดนิยมคันนี้น้องอ้อนบอกเลยว่าตอบโจทย์มากแน่นอนค่ะลูกค้าขานะกับรถที่ดีไซน์สวยๆและที่สำคัญภายในลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูเลยนะคะเดี๋ยวพาดูข้างในก่อนนะคะสำหรับตัวข้างในเนี่ยเลยนะคะ ได้ในส่วนของเบาะผ้ามาให้และเบาะผ้าสวยนะคะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่ใหม่ๆกริบๆเลยนะคะเพราะว่าอะไรคันนี้เขาวิ่งมาน้อยมากๆนะเจ้าของเดิมดูแลดีมากรถมือเดียวคันนี้นะคะตอบโจทย์กับทุกการใช้งานทุกไลฟ์สไตล์จริงๆเพราะว่าเป็นรถเก๋งอเนกประสงค์มากๆเลยด้านหลังก็เก็บของใส่ของได้เยอะนะคะนั่งสะดวกสบายเฮดรูมค่อนข้างสูงมากๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลานั่งเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะนั่งไปนานๆแล้วน้องอ้อนจะอึดอัดไหมน้องอ้อนบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ทำออกมาได้เหมาะและตอบโจทย์กับการใช้งานอย่างแน่นอนนะคะใครที่แบบว่าหารถเอาไว้ใช้นี่เลยพี่แล้วดูช่วงขานะ คือ HONDA Jazz ออนแอนไม่ต้องพูดเยอะอยู่แล้วแต่หนูเน้นความเดิมเลยว่ารถคันนี้สวยและเดิมจริงๆตากล้องเดิมขนาดไหนเดี๋ยวให้ดูแผงประตูข้างๆนะคะนี่เลยลูกค้าขาหัวน็อตเดิมนะคะเม็ดอาร์คเดิมๆนี่คือเดิมๆหมดเลยนะคะไม่มีแกะขันไขมาสแตมป์แบรนด์โรงงานนะคะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะคะที่เข้ามาแล้วเหมาะและตอบโจทย์กับการใช้งานรถปีไม่ได้ลึกมากยอดจัดก็ได้สูงและที่สำคัญสภาพตัวรถหนูบอกเลยสวยตรงปกอย่างแน่นอนนะคะรถคันนี้รับประกันคุณภาพแล้วก็ราคาวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้ 399,000 บาทนะ ลูกค้าขานะ วันนี้ประหยัดจากรถใหม่ป้ายแดงได้มากกว่า 340,000 บาทเลยทีเดียวและที่สำคัญ ผ่อนได้ยาวๆ จัดได้ยาวๆ ซื้อคนเดียวพี่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะ ก่อนจะไปดูในส่วนของเงื่อนไขและรายละเอียดเพิ่มเติมขอพาไปดูแวะไปดูรอบคันแล้วก็ด้านหลังก่อนนะคะ คันนี้น้องโอขอดูยางหน่อยดูยางก่อน เพราะว่าอะไร แหม ยางใหม่ 4 เส้นนะ ปี 2024 นะคะ ยางก็ได้ยางใหม่นะคะ ใส่แม็กจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานก็คือรถคันนี้ได้โปรโมชั่นนี้ออนแอนว่าคุ้มมากๆนะคะออนแอนบอกเลยว่ารุ่นนี้วันนี้ สวยตรงปกและที่สำคัญขับดีมากนะคะ นะขับดีมากๆรุ่นนี้นะคะ ใช้ดีใช้ทนนะคะ นี่เลย ออปชั่นฟังก์ชันมีให้เยอะนะคะ ในส่วนของตัว HONDA Jazz นี่เลยดูความเดิมของเขา ก็คือพับเบาะปรับเบาะนะ ตัวนี้ ถ้าเกิดเราอยากจะพับเบาะ พับได้อย่างนี้เลยนะคะเสน่ห์ HONDA Jazz เลยนะลูกค้าเพิ่มพื้นที่การใช้งานได้เยอะมากๆเลยนะคะใครที่แบบว่าขนของอย่างเงี้ย จะพับเบาะปรับเบาะเพื่อที่เราจะเพิ่มพื้นที่การใช้งานออนแอนว่ารุ่นนี้ HONDA Jazz เขาทำออกมาได้ดีมากนะคะ ใครที่แบบว่าหารถแบบว่าเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆเลยเป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานรับราชการอย่างเงี้ยหรือว่าแม่บ้านอย่างเงี้ยนักศึกษาจบใหม่คือได้หมดเลยใน segment นี้ HONDA Jazz เอาอยู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตพามาดูเลขไมล์หน่อย นี่เลย คือเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันที่ทำออกมาแล้วแบบออปชั่นเขาครบ ดูพวงมาลัยดูหน้าจอเรือนไมล์เขานะ สวยมากนะคะ เหมาะกับวัยรุ่นวัยทำงาน เอาจริงๆ คือทุกช่วงวัยเลยพี่นะคะ ทุกช่วงวัยเลยนะคะ HONDA Jazz คันนี้เลขไมล์วิ่งมา 58,940 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ คุ้มมากๆนะคะ คุ้มมากๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน Cruise Control Paddle Shift มีให้ครบพี่นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานอันนี้มีมาให้ครบ แอร์ดิจิตอลสัมผัส touch screen ปุ่ม Push Start ครบมากในราคาเพียงแค่ 399,000 บาท เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องเพิ่มเติมด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งคันนะที่เชียร์มากเลยนะ เพราะว่าคันนี้สวยจริงนะคะคันนี้สวยจริง ตัวนี้ได้ยางใหม่ด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยเครื่องเขานะคะ คันนี้ขอแอบกระซิบหลังไมค์ว่าออนแอนเอาไปลองมาแล้ว ขับดีมากนะคะ 1.5 ลิตรพี่นะคะบล็อกเครื่อง 1.5 ลิตรนะคะ เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ ใช้ได้ตอบโจทย์มากๆนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ 1.5 ลิตร 117 แรงม้าสำหรับคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากๆ และเลขไมล์น้อยมาก วิ่งมา 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ประหยัดจากรถใหม่ไปได้มากกว่า 340,000 บาทเลยนะคะ เป็นตัวที่ถ้าออกใหม่นะ รุ่นนี้นะคะ 739,000 บาท โอ้โห วันนี้พี่เหลือเงินทอนกลับบ้านไปได้เยอะมากๆนะคะ ใครที่สนใจรุ่นนี้เอกสารใช้ไม่ยุ่งยากนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่จู้จี้ไม่จุกจิกออนแอนขอบัตรใบเดียว ผ่อนเบาๆเลยพี่ตลอดอายุสัญญานะ แล้วพี่ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำในส่วนของเรื่องวงเงินหรือเงินดาวน์มาคุยกันหลังบ้านหลังไมค์แต่คันนี้บอกเลยว่าจัดได้เยอะนะคะ จัดได้ล้นๆ ผ่อนเบาๆ ค่างวดเพียงแค่ 6,681 บาท ตลอดอายุสัญญานะลูกค้าขาจัดกันได้ยาวๆเลย 84 งวด ใครที่สนใจ inbox ทักหาออนแอนเลยนะคะ 061-541-5387 061-541-5387 inbox โทรหาหรือว่าแอดบ้านเขียวเบอร์นี้ได้เลย รถสวยๆ คุณภาพดีๆ ต้องที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ฝากเอาไว้ในอกในใจด้วยคันนี้บอกเลยว่าสวยถูกใจแน่นอน หน้าฝนนี้ฝนใหม่มาแล้ว รถใหม่ก็ต้องมาเช่นเดียวกันนะ ใครที่สนใจ HONDA JAZZ 1.5 SV เกียร์ออโต้ปี 2016 คันนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ใครสนใจโทรหาออนแอนย้ำเบอร์อีกรอบ 0615415387 ได้รถดีสภาพสวยต้องคันนี้ที่นี่เท่านั้นสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ